สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรหลักสิบล่างนะครับเป็นสองสูตรเทียบชนมาฝากกันนะครับมาให้พิจารณาดูนะครับ ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะเป็นยังไงนะครับ สองสูตรนี้ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ที่เราลงคำนวณไว้นะครับ ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่แปดหนึ่งสองนะครับ แต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่หลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเก้านะครับตัวชนผิดนะครับ สูตรที่ผิดเราก็พักไปนะครับสูตรไหนเข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับ สถิติของสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับยังไม่ผิดนะครับจากงวดที่ออกสามศูนย์นะครับเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ งวดแรกที่ลงสิบหกตุลาคมนะครับแล้วก็หนึ่งพฤศจิกายน แล้วก็สิบหกพฤศจิกายนหนึ่งธันวาคมนะครับสี่งวดนะครับที่เราเห็นผลงานจริงๆของสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรที่จะเอามาชนนะครับกับสูตรนี้ สถิติเข้ามา จากงวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ เรามาเทียบชนเอาจากสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชนใหม่นะครับ วันนี้ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับเลขเก้านะครับ เข้ามาที่หลักสิบนะครับหลักสิบล่าง งวดต่อมานี่ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับออกสี่หก ชนกันที่เจ็ดกับหกนะครับออกหกหก ชนกันสามตัวเจ็ดสี่สามนะครับออกสี่สี่ ชนกันสองตัวนะครับเจ็ดกับหก กับผลรางวัลที่ออกหกสาม ชนกันแปดกับหนึ่งนะครับออกหนึ่งสี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเก้านะครับ แต่ว่าอยู่คนละคู่นะครับอยู่คนละสูตรนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเจอกันนะครับคู่นี้ ก็เข้ามาที่เลขเก้าเดี๋ยวงวดนี้เราลองมา เอาประกบคู่ให้ใหม่นะครับ เรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับ สูตรเก่านะครับตำแหน่งของสูตร ก็จะเป็นนะครับหลักหมื่น มาบวก หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้าย ครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลข ห้านะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับก็เลขศูนย์ บวกกันแล้วได้ห้า ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เหลือสี่ สี่บวกสอง หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปด ห้าสี่หกเจ็ดแปดนะครับ สิบหก ธันวาคมหกหกนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรหลักสิบล่าง เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ จากงวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ คร่าวๆนะครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกนะครับ ได้เลขหกนะครับตัวแรกลบสามนะครับหกลบสามเหลือสามนะครับสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสามนะครับเป็นสิบสอง สี่ตัวนะครับสูตรนี้ กับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขเก้านะครับหลักสิบล่าง บวกกันแล้วนะครับได้สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่หก ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบนะครับ ศูนย์เจ็ดสามหกนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกหก เลขหกนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ดสี่ศูนย์สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่สี่ ตัวที่เข้ามานะครับเลขสี่ บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับ ศูนย์ เจ็ด สาม หกนะครับ กับผลรางวัลที่ออกหก สาม เลขหกนะครับเข้ามา งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด ลบสามเหลือห้านะครับแปดลบสามเหลือห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่นะครับเอาตัวท้ายกับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม ตัวแรกนะครับลบนะครับ สามลบสามเหลือสิบนะครับสิบสาม ยี่สิบสามนะครับก็เอาตัวท้ายนะครับ ตัวนี้บวกหกนะครับ หกบวกสาม สามศูนย์หกเก้านะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่ง ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเก้า อันนี้เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมาสูตรนี้เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวด เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ เรามาดูของงวดนี้ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ลบนะครับตัวแรกลบสามเหลือสี่ สี่บวกหกนะครับเป็นสิบ สิบบวกสาม เป็นสิบสามนะครับ เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม สิบหก ธันวาคมหกหกนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรหลักสิบล่าง ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลขเจ็ดนะครับตัวแรก เลขสี่ เลขศูนย์เลขสามไม่มีนะครับ ชนกันอยู่สองตัวนะครับ เลขสี่กับเลขเจ็ด สิบหก ธันวาคมนะครับหกหก จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ระหว่างสองสูตรเทียบชน ชุดนี้นะครับ สถิติเทียบจากงวดที่ออกเก้าหนึ่งมาก็เจ็ดงวดนะครับ วันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ